กราบสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า พี่น้องจ้า มามื้อนี้กินแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้า พู้นน่ะ เต็มถ้วยบักใหญ่เลย มาจ้าพี่น้อง มาซดฮ้อนๆ นำกันจ้า ผักกับเฮา ผักบุ้ง แล้วก็ผักกระถินจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ จ้า ลงมือกันเลย ซอส จ้ำ บ่มีแจ่วปลาแดกเนาะ ใส่ฟักทองจ้ะ แล้วก็เห็ดหูหนู ปั๊บ พอมึงน้ำมันสิหล่น ซดน้ำก่อน ใส่ลูกโดด ใส่ผักขาแซ่บๆ นะพี่น้อง แกงแหนงมัน แข่งฝนไปหามื้อเช้า เอาบ่ผักบุ้ง เอาบ่ แซ่บบ่ มันฮ้อนเนาะ
แซ่บ หน่อไม้มันใหม่อยู่ อร่อย กรอบ
กรอบดี พ่อน้องพรนั่งข้างๆ ลูกโดดพี่น้องจ๋า ฝนตกมื้อเช้า แข่งฝนไปหาเลยเนาะ
อันนี้มันตกมาแล้ว
อยากกินแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟักทอง จ่งไว้ผัดใส่หมูให้ แกงใส่บ่เบิด คือว่าบ่ลง ป๊า ลูกโดดลูกเดียว เผ็ด หิวข้าวจนสั่นพี่น้อง แกงแหนงใหญ่ๆ แบบนี้เด้อ
หน่อไม้มันกรอบดีเนาะ ใหม่ๆเลยมากแกงเลย นัว นัว นี่ ไม่ง่าย
หน่อไม้ไผ่ป่า มันมีหนาม โอ้ย เผ็ดฮ้อน คำใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งกรอบกรอบ เนื้อลูกโดด กินลูกหนึ่ง ก็เลยยาไว้ก่อน พริกสวน อันนี้เป็นพริกสวน เผ็ด หิวข้าวจนสั่น ใส่ผักขาหอมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซื้อเอา มื้อนี้บ่ได้นึ่งจ้ะ กระถิน ใส่บักอึมันอยากนัวเนาะ
นัว
จับถืกลูกโดด ยาก่อน มีแต่แหนงมันจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ำน้ำนัวๆ แกงหน่อไม้มันต้องนัวปลาแดกเนาะ
ปลาแดกแล้วบ่แดกนะ
เห็ดหูหนูจ้ะ ทุบเปอะๆ ป้า ข้าวเช้า ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง บ่แม่นเที่ยงดอก บ่ายแล้วเนาะ ตักเอา ซดน้ำ แขนบังกล้องเบิด ตักเอาเนาะ จั่งบ่บังกล้อง อ้าว ฟักทองจะมัก ลูกโดดสีดกะโลกะเล ของมักจ้ะพี่น้องจ้า เมนูประจำช่อง แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ช่างเขามาซ่อมบ้าน แม่นบ่
เปลี่ยน นั่นบ่
ก่อนเห็นเขามา
เปลี่ยนหน้าต่างใหม่ บ้าน
เมื่อก่อนเห็นเขามาเบิ่งอยู่ สงสัยมีคนเช่าละ เขาจะมาซ่อมเนาะ
นี่แหละมันประมาณตอนแรกนี่มันมาเบิ่ง
กินตอนร้อนๆ นี่แซ่บ ใส่บ่วงโอ้ยจับมาแล้วกระถึกกระดุกโลด